โอเค ก็ภาพจะเป็นแนวนอนนะครับ สวัสดีครับ ผม TOON FOPE นะครับ วันนี้ผม จะมาสอน ทำ แบบ เท่ๆอย่างนี้นะครับ
Wow!
Google แบบเท่ๆอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตามชื่อคลิปเนี่ย ทำให้เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบบโลโก้อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสอนเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาเวลาแล้ว พอมาถึงก็ search อะไรไปก็ได้ครับหนึ่งอัน แล้วก็ไปที่เพิ่มเติมครับ ไปที่เพิ่มเติมแล้วเสร็จแล้วก็ กดเข้าไปที่ ปรับ widget ครับ พอกดเข้าไปที่ ปรับ widget ครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นแสดงไอคอนละมานี้นะครับ ที่เป็น widget นะครับ ให้กดเข้ามาทางลัดนั่นแหละ ก็จะมีสี่หัวข้อให้เลือกนะครับ เนี่ยครับ ก็อันแรกก็จะเป็นการตั้งค่า Google จะเอาแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นตัว G ตัวย่อนะครับ แต่ผมเอาไป Google นี้ดีกว่าสวยกว่า แล้วก็การตั้งค่ารูปทรงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม หรือเป็นวง เป็นวงรีอย่างนี้นะครับ ได้หมด ผมชอบแบบนี้มากกว่า เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งค่าสีนะครับ จะมีสามตัวเลือกที่เขาตั้งมาให้นะครับ สำหรับ Google อันนี้เป็นแบบต้นฉบับนะครับ เห็นแบบคุ้นตา ก็จะเป็นอันนี้นะ แล้วก็อันนี้คือ Google ตั้งมาให้นะครับ สองสีนี้ ถ้าเกิดอยากจะตั้งสีเองก็มาที่นี่ครับ เนี่ยแล้วก็เลือก เออเขาจะเอาสีไหน แล้วก็ปรับข้างล่างนะครับ ผมแนะนำตัวอย่างนะ คือถ้าเกิดสมมติเราเอาเป็นสีโทนอ่อน ถ้าเกิดเป็นสีโทนอ่อนนะครับ Google มันจะเป็นสีเทานะ ถ้าเกิดปรับเป็นสีโทนเข้มครับ เลื่อนมาทางฝั่งนี้เห็นไหมมันจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เลือกเอาเลยจะเอาสีอะไรครับ มันจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยเห็นหรือเปล่าครับผม น่าจะเห็นนะ เนี่ยมันจะเป็นสีโทน โทนแก่ ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบ Google จะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ คำว่า Google เนี่ยจะขึ้นเป็นสีขาวแล้วก็ไม้นะครับ ถ้าใครชอบเป็นสีออกเทาๆอย่างนี้ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าผมว่ามันไม่ค่อยสวยผมเลย เอาเป็นสีโทนเข้มๆดีกว่า สีมันจะได้แบบไม่เป็นสีเทานะครับ อย่างนี้เอาสีแล้วก็เลือกเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการตั้งให้สวยแบบเท่ๆไปอวดเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> อย่างนี้มันก็เป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ สีออกน้ำเงิน หรือเอาเป็นสีเขียวนะผมเอาลอง ผมส่วนตัวผมชอบสีเขียวนะ ก็เป็นสีเขียวเข้มๆนะ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จนะครับ แล้วก็จะเรียบร้อยครับ มันก็จะตั้งค่ามาแล้วนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมรีวิวหมดหรือยัง นี่อันนี้ก็จะเป็นความโปร่งของความทึบนะครับ อันนี้คือตั้งตั้งค่ามาแล้วนะครับผมไปตั้งมา ก็ อันนี้คือความโปร่งของแสงนะครับ ผมตั้งค่าเป็นวอลเปเปอร์หน้าผมก็จะเห็นชัดกว่านี้นะ ผมเอาเป็น ของคู่ตัวดีกว่า แล้วหลังจากนั้นถ้าปรับไปแล้วก็กดปิดไปครับ หรือกดเสร็จสิ้นก็ได้ ผมเอาความทึบระดับนี้แล้วกัน หรือเอาโปร่งเลยก็ได้ เอาทึบดีกว่า กดเสร็จไป แล้วหลังจากนั้นก็ ถ้าถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบแบบว่าตั้งค่าไม่สวยก็กดรีเซ็ตได้นะครับ ให้มันเป็นแบบเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากอะไรเท่าไหร่ ก็จะมีตั้งค่าเยอะแยะนะครับ ก็แค่นี้นะครับ มันก็จะได้สวยงามอย่างนี้นะครับ นี่ สวยใช่ไหมล่ะ เฮ้อ ก็มาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ